ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านน้องแฝดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะให้น้องแฝดกำข้าวสารเนาะค่ะพี่น้องค่ะสกำตัวใดนั่น พี่น้อง FC ก็คอยไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครั
บสวัสดี
สวัสั
บ
ครับคนมีโชคครับ
ดีครับไปเห็นไปด้วยครับ
ครับผมเมื่อนี้เฮาสิพา FC มาอย่างนี้มาหม่องนี้เราสู้
เอา
ฟังหน่อย
มือนั่นเข้ามาตามน้องแฝด
งวดที่แล้วที่ผ่านมาวันต่อไป
แมนมาตามน้องแฝดครับ เฉียดไปแต้มเดียวเด้
จะไปแต้มเดียว
เฉียดไปแต้มเดียวหลัง
โอ้โห ต้องโอ้โหบ่นี่
โอ้โห
โอ้โหด้วย
เดี๋ยวถาม
อ่ะครับเมื่อนี้เพิ่นสิมีพิธีอีกแล้วเด้
มือนี่
เพิ่นกำลังสิมีพิธี
มือนี่สิจับต่อต่อ
อ่า
ครับ
เพิ่นแต่งขันแต่งหยังไปแล้ว ขันหาไปแล้ว
แล้วที่สำคัญ
อืม
มื้อนี้วันพระพร้อมเด้
มื่อนี้วันพระ
ครับ
เมื่อวานนี่วันเนียนตัวสัน
วันโกน
เอาแต่ว่าฝนกำลังสิตกแล้ว
อ่าแม่นนะ
เดี๋ยวยังไงจะพาฟ้าผ้าไป
แม่นครับ มาครับบรรยากาศดีขนาดเลยบ่แดดมื้อนี้
เออ เออแมนแมนแมน
นิมิตหมายที่ดี
แต่ว่าวันนี้สิเว้าสู่ฟังเด้ออ่า คนที่ได้โชคที่หยิบเขาเมื่อนั้น
ครับ
ได้เสย
เอาเพิ่นไปเอาจังได
ก็เพิ่นบอกว่าถ้าคนบอกเลขนี่ต้องขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นวางสั่นเลย
อื
ถือเสย
ม ผีบอกคนคนบอกคืน
อ่า ได้ซะสนอกผมเลยวางสั่นดอกถ้า
เออ
อ๋อ
กันได้ซะกันเปลี่ยนสั่นว่าสนอกผมเอาน้ำมาเปลี่ยนดอกสั่นสนอก
เพิ่นว่าบุญไผบุญมั่น
เออนี่แหละอ่า
ครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือบุญไผบุญมั่น
บุญบุญนี้บ่มีไผบันแจก
ครับ
เขาเจ้าว่าเนาะ
อืม
ต้องเฮ็ดเอาเอง
ต้องเฮ็ดเอาเอง
ครับผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็ได้
อ่า เอาเอาแม่ครูไม่เห็นหยังอยู่นี่ฮะนี่
อ่าไม่พูด
เอา แม่ครูร่างทรงปูดำไม่เห็นหยังอยู่นี่นี่
ส่ง
อุ้ยจ้างเปลี่ยนแต่พ่ออยู่สู้หม่องต้น
ตอนนี้
เออพ่อจะสมอง
เออไปไปไปจัน
ตอนนี้หาแนวกินครับปูอยากกินเขาวแล้วตอนนี้
เออมามามา
เออ
มาจันนี่ก็เป็นร้านขายของเด้อลูกชิ้นลูกเส้น
ครับ
อ่าร้านนี้ยังนี่ร้านอ่าดวงใจพี่บุญรัก
อ๋อ ครับผม
ลูกชิ้นทอดกล้วยทอดอีหยังมีซูแนว
อ๋อ
อ่าบ่มีแต่โทรทัศน์กับพัดลมมาเห็นไหม
ครับ ไปนำไปเฮ็ด
อ้าวครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่น้องอินน้องอาร์ตยายของน้องอินน้องอาร์ตครับผม นี่ก็คือแฝดมหัศจรรย์แฝดนำโชคนะครับเด้อนี่สองคนนี่เมื่อนี้ก็ได้เลิกเมื่อนี้วันศีลจะได้เลิกกำเขาแม่นบ่จะได้เลิกกำเขาให้โชค FC ตัวนี้เนาะอ่ะ
แม่นครับ
เออต่อเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว
เมื่อนี้วันพระ
อ่ มอบหมายให้ทั้ง
ถามก่อนไอ้ไทย FC เพิ่นงง
ครับ
แฝดกับบ่แฝดนี่เบิ่งจังได
แฝดกับบ่แฝดเบิ่งจังไหน
อ่า
เอ้า
คือรู้ว่าน้องสองคนนี่เป็นแฝดเนาะ
ตอนแรกก็บ่ฮู้ดอก
อ่า
ครับพ่อแม่เขาบอกว่าแฝดเด้อว่าซั่นฮู้เลยบาดนี้
โอ้ โอ้
โอ้ย
อันอันนี้เป็นน้อง
อัด
น้อง
น้องน้องน้องอีท
อาย
น้องอีท
มาอีก
อันนี้น้องเอฟนี่น้องอัด
อันนี้น้องอาร์ต ครับ
พอสังเกตได้ไง น้องเอฟสิมีขาขวาข้างเดียว
ครับ
ส่วนน้องอัดสิมี
แต่ว่าคือกันคักเนาะ
เออเชื่อกันเชื่อกัน
แยกแทบแยกว่าออกเลยล่ะ
เออ
เอาทางปฏิว่าแฝดบ่เนาะ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าแม่คุณแม่เนี่ยก็ได้โชคได้ลาภน้ำน้องมันมางวดที่แล้ว
จ้า
เป็นยังไงครับ ได้หลายบันไดแต่เอาจังไดเพื่อเอาเป็น
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำเพิ่นคือเพิ่นบอกเลยจ้าได้บ่หลายดอก
เพิ่นว่าผีบอกโหนคนบอกค
ซื้อพอฟังจ้า
ืนมาแหละ
ซื้อมาฟังเนาะ
จ้า
ฮะ
พอได้ค่าค่านมน้อง
บ่ได้ญาติเด้
จ้า
ครับ
เพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นแม่นอีหลี
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเฮาอย่าลืมหลักการนี้เฮาพลาดมาหลายเลยดิเฮาไปหาเลขมาหลายสำนักซึ่งผิดทีละแต้มนี่เฮาก็บ่ได้นั่นเลย
ครับ ครับ
อืม
ครับผมครับผมครับผม
เนาะหลักการนี้ใช้ได้ตลอดครับ
หลักการนี้ใช้ได้ตลอดโบราณว่าวันต่อไป
ครับ เนี่ย
อ่าวันนี้เฮาก็สิ
น้องปากน้องยายเป็น
อ่าเริ่มพิธีกันเลยบ่คือจังได
ใส่เนาะบาดนี้ขัน
เริ่มแล้วครับ
เอามา
ขันเฮาอยู่ทางไหนบาดนี้
ขัน
โอ้เตรียมไว้แล้วนี่ครับนี่ครับ
นี
โอ้โห
่
โอ้
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอันเที่ยวนี้นับผู้เดียวให้แม่อ่าน้องอีน้องอัดนี่นับเลยเนาะ
แมน
เอออ่ะ
เอา
อ่ะห้องไว้ห้องไว้เอาให้น้องน้องอัดบ่นี่
น้องอีท
เอาน้องอีทนี่น้อง
น้องอีทครับ
เอาน้องไรน้องไรสิกรรมก่อน
อัดเอาน้องอัดกำก่อนน้องอัดกำก่อน
บักลากำดู
ห้วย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 คือมีมดแดงไส้อยู่ในเขา
ได้ล่ะ
เอา
อ๋อนี่แดงไส้
เอาละ
เอากำบักลากำ
เออ
โอ้ เอาบักลากำกำ
ผู้นี้อยากกำ
กำพอให้โชคบักลาเร็วๆ
อย่ากำก่อนได้นั่นอย่ากำก่อน
กำมาเร็ว
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเครียดว่าน้องสิได้กลับก่อนบ่
แมนแมน
เอาบักลาปุ่นเนี่ยสิเอา
บาดนี้เนาะ
อืม
ขาปุ่นนี่เดินไปเลย
เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดก่อนเขาบอกว่า
บักลาเฮ็ดเร็วๆบักลากำดู
อ่า มีแววผู้นำ
ครับ
เอาไปเลยเว้ยวัน
นั่นมาแล้วมาแล้ว
นั่นเอากำกำกำเลยทันทีโอ้โหกำมาโอ
นี้เอา
เอานับ
เคเอาเอาปัดออกปัดออก
เออ ไปหรอก
ปัดออกนับจะนี่ฮอดมือแรกจักสีแล้วหูบ่แล้ว
ไอ้พี่นี่คือกินข้าวแรงขา
อะ
เออเอานับทีละคนจังกันเอา
อะ
เอาให้ผู้หนึ่งนะ
อ่าครับอันนี้เป็นน้องอีทนะครับ
เออเอาผู้นี้ผู้อายคือผู้น้อง
ผู้นี้ผู้อ้าย
อาย
ผู้นี้ผู้อายนับเป็นเลขบนเนาะ
น้องอีท
เอา
เอาอันให้เพิ่นนับ
อ่า
น้องอีทเนาะ
ขันปล่อยไปจะเป็น
เอาเอาเอานับนับ
สิทธิ์
เอาคนมีโชคค่อยค่อยค่อยบวกเลขถืออ่ะ
คนนำโชคคนไม่โชคนับ อืม
คนมีโชคค่อยบวกเลขครับเอานับเลย
ให้เพิ่นนับก็ได้
เออเอา
ปล่อยมันไปจะเป็น
เอาเอานับเอา
เอาเอามามา
เออเอาเอาถอนมาถอนมาก่อนคนมีโชค
เอาโอ้บักลา
เออ
มามามาเดี๋ยวผมจะนับเนาะ
เบิ่ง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 
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะมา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 
ให้ FC ปล่อยเจ้าคักรถเจ้าผ้าข่อยบวกเลขผิดมาลงหนึ่งเอานับนับนับไปทั้งสี่เลย
บาดนี้ในลักษณะนับอันนี้แล้วกันมานับอีกผู้หนึ่งร่วมกันบ่
บอตัวนับทีละคนตัว
เอาผู้หนึงเป็น ไผนับมัน
อ๋อ
นับไผนับมันผู้นี้กรรมสองคนมันมาผู้หนึงให้เป็นเลขบนซะผู้หนึงให้เป็นเลขล่าง
อ๋อ โอ้
แต่ว่าซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้เน้นย้ำว่าสิเป็นบนเป็นล่างดอก
ครับ
อันนี้เฮาอุปทานไปเองซื่อๆอุปมาอุปไมย
โอเคครับครับ
เนาะ เออเอาได้ยังเมียนเหรอครับ
สี่สิบห้าสิบหก
เจ็ดแปดเก้า
ให้ครบทุกรายละเอียดเด้อคลิปนี้เด้อ
เออเออได้พี่ได้พี่ได้พี่
อืมคือนำละเอียดแต่เนาะบัดนี้ FC ที่บ่ได้ว่าเอาเรียนไปแล้ว
สามสิบ
สต็อปก่อน
เอาต่อไปไปอยู่นี้
stop บ่ stop ไปก่อนนิดนึง stop ไปก่อน
ตบตบแล้วตบแล้ว
หนึ่ง
มา stop ให้เพิ่นก่อนเนี่ย
เอา stop กันจอดกัน
stop ก่อน
จอด stop ไปนับต่อ stop ยังนี่
stop แล้ว
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดร้อยสามสองร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามห้า
เต็ม
บวกพิษบวกพิษ
ว่า
ครับร้อยห้าสิบสามรอบนี้
รอบนี้ร้อยห้าสิบสามว่ามีผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น
ครับร้อยห้าสิบสาม บ่ไม่ผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นครับ
นั่นวะ
แมนเร่งดีแล้วนี่
ว่า
ครับ
หามึงอีกด้วยกระเจียมมีเม็ดตกเอาแม่มมัน
บ่มีละครับ
โอ้ให้ว่าชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับค่อนข้างชั่วร้อยห้าสิบสามเมตร
อืม ร้อยห้าสิบสามเมตร
ครับ
โอ้โหเอาจังไหนกันหนึ่งห้าสามเนี่ย
อืม
เนาะ
ครับ อันนี้นับแล้วเนี่ยไปไว้ใส่บัตร
หนึ่งหาสวยบ่ให้ถามด้วยบัน
โอ้ยก็งามแหล้วเนาะหนึ่งหาครับ
เนาะ หนึ่งหาสวยบ่
แมน
หรือสิมักหาสามหาสามก็สวย
โอ้ยบ่บ่หวนบ่หวนอะไรเฮ็ดบ่ยาก
อย่าลืมว่า อ่าไทยหน่วยนั่นหนึ่งศูนย์ห้านะ
อ๋อหนึ่งศูนย์ห้าใครนวนั่น
แมน
โอ
ครับตัวนี้มา
้
สอบข้ามกับ
อันนี้หนึ่งหาสาม
โอ้ย
ครับ นับได้ร้อยหาสิบสามเมตร ครับผมร้อยห้าสิบสามเมตรเนาะแล้ววันนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นอ่าผู้น้องบัดนี้
นับคักแล้ว
นับพักแล้ว
นับที่ส่วนแล้ว
เบิดทุกเม็ด อันนี้ไม่ต้องบวกเลขนะ
บ่ บ่ไม่ได้บวกกันบ่
ครับบ่ได้บวกบ่ได้บวก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสิบวกเลขผิดพลาด
อาบัดนี้ขอสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวในเด้อบัดเด้อบัดนี้ก็ว่าเบิ่งน้องอัดบัดนี้เนาะ
ครับผม ครับน้องอัดเนาะ
อ่าเอาจ้าอ่าบอกจ้าแล้ว
จ้า น้องอัดครับอ่ะหลานนะ
น้องอัดครับเอาเอาบักลากำมานี่
บาดนี้ก็มาเบิ่งน้องอีก ผู้หนึงนะครับน้องอัดกับสิยิบครับ
เอาจับมือเนาะ
กำเลยลูก
หลังจากผู้แรกก็ยิบไปแล้ว
เนี่ยจับมือเนาะเอาจับมือเนาะไอ้ล่อล่อจับตอนเพิ่นเอาไอ้ไอ้นี่ออกไหมตอนเพิ่นกำแล้วไหม
กำ กำลูกกำ กำ ให้โชคบ้างวันนี้โอ้
มาเดี๋ยวจะให้เอ้ยเพิ่นตื่นกล่องอยู่ดินี่
ย อืม
ที่เรียนเนี่ย
น้องอาด
อืม
น้องอาด
อ่าถือลูก ให้ให้แอลลี่
กำเร็วกำเร็ว
ลี่ลี่เอา
โอ้นั่นเด็กกำลังแหละกำลังแหละ
กำเร็วลากำเร็ว
กำลังสิกำเอ้า
เพิ่นนี่สิกำบ่เฮ้ยสิ
กำอยู่กำตัวนั่นเด็ก
โอ้นั่นดินั่นดิโอ้เก่งเก่งเก่ง
เอ้ ย
เก่งมากลูก
เก่ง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 
อืมเอาเอาทอดเยอะละเอาซ้ำนั่นละ
เอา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 ซ้ำนี่ละน้องเอาให้แล้ว
เออเอาออกมาให้แล้วเอาสวยนี่เอานี่ได้ได้ครบครับ
น้องหูเด้ เนี่ยเห็นบ่เลขล่างมีสองตัวก็เลยกำให้แค่
เอา
แค่นี้นะ
เอานับมานี่
เอาบาทนี้เอาคักๆสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
อ่าเพราะว่าผู้ชมนะ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเมตร โอ้เลขเป่าบ่ลูกหลานว่านี่การที่ซื้อเลขสามตัวก็หนึ่ง
สาม
สองสองส่วนตัว
ห้า
เนาะเล็กหน่อยน้ำหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ผู้นี้ซื้อหยังเกาะ
น้องอัดครับ
น้องอัดก็ได้ยี่สิบสองเม็ดครับ FC ครับ
สาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอยู่ตรงนี้ครับนี่
สิบสี่ โอ้มีเย็บสามบ่
แมน
โอ้พี่พี่พี่โอ้
นี่เม็ดหนึ่ง
จำว่าแม่นเพิ่นเหลียกตาไปเห็นอีกเม็ดหนึงอยู่บนสมยังไม่นับใหม่
เออ แต่เลยนับซ้ำ นะ
จ้า จ้า
ยี่สิบสามครับผม
หาสรุปบัด
อ่ะน้องอิดและน้องอัดเด็กมหัศจรรย์นะครับ เด็กนำโชคนะครับยิบข่าวสารนะครับ
อ่า อ่า
น้องอิดเนี่ยผู้อ้าย
อ่า
นะครับร้อยห้าสิบสามเมตร
อ่า
ครับผมชัดเจนเนาะร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสาม
ครับ ส่วนน้องอัดยิบได้ยี่สิบสามเมตร
แปลกแปลกแนวใดผู้อายกำไงบอกว่าขอเลขบนก็เป็นสามตัวอีหลีมีสามหลักอีหลีเนาะ
แมนครับ
ผู้น้องบอกว่าขอเลขล่างได้เท่านี้อีหลี
ได้เท่านี้
นั่นเห็นว่าโอ้มาแต่จันนี่ที่มาแล้วก็ได้
แปลกแปลกแปลก
เกิดมักน้ำบอสองสอง
สามสองแล้วเนาะมักเนาะ
ฮะ
เอาบอกบอกตรงๆเลยตัวนี้ล่ะ เมื่อกี้นี่คุยกับเมคู่อยู่ว่ามักเลขตัวไหน
อ่า อ่าตัวไหนตัวไหนสองสองนี่
บอกแมน
สามสอง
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 นับได้ยักอันหนึ่งหนึ่ง
ยี่สิบสาม
โอ้ยี่สิบสามบ่โอ้ยี่สิบสามโอ้ยผมก็เริ่มบางหนึ่งค่าค่าสอง
แมน เมื่อกี้นั่งคุยกับเมคู่อยู่ว่า
อืม
ผมมักเลข
แล้วบัดนี้ในส่วนของหนึ่งห้า
ครับ
สามแม่นบ่
หนึ่งห้าสามในส่วนของน้องอิด
เนี่ย เออกะกะกะมาเข้าปัญหาใครเนี่ยคนไหนใครมาเนี่ยแม่นบ่
ครับ แมนแมนแมนใครใครนี่คือเขาตี ปูมันก็ตีให้หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
ครับผม
หนึ่งศูนย์ห้า
อืม
เนาะ
อ้าวบาทนี่
เอาถือให้แน่บัดนี้ถือ
นี่จึงยังไง
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ให้แน่ที่สรุป
พี่ตัว
อ้าวคุณแม่หยิบให้หน่อย
อ่า
ถือให้หน่อยอ่าคุณแม่ถือให้หน่อยอ่าคุณแม่น้องอีน้องครับนะครับ
เอา
หืม
เอา
บ่ซี่บ่ละลาบ่ซี่ตื้มบ่
นี่แหละครับ FC ครับอ่าก็มีหนึ่งหาสามกับสองสามครับ FC ครับ
มาเอามามันใช้ละแฟนอีกผู้หนึ่งว่า.